ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว พญาศรีสัตตนาคราชแห่งนครพนม เป็นราชาองค์ที่ใหญ่ที่สุดในแคว้นอีสาน เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของนครพนม พญาศรีสัตตนาคราชองค์นี้เริ่มก่อสร้างราวปีพุทธศักราช 2554 ฉลองสมโภชอย่างยิ่งใหญ่เมื่อ 9 กันยายน 2559 เป็นพญานาคที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน มีความงดงามและโดดเด่น หล่อด้วยทองเหลืองทั้งองค์ มีน้ำหนักถึง 9,000 กิโลกรัม ลักษณะเป็นพญานาคมี7เศียรแผ่พังพาน หันหน้าไปทางด้านแม่น้ำโขงยาวสู่ฝั่งลาว ประดิษฐานบนแท่นแปดเหลี่ยมกว้าง 6 เมตร สูง 15 เมตร สามารถพ่นน้ำได้หมายถึงการประทานฟ้าฝนและความอุดมสมบูรณ์ คติการสร้างองค์นาคาธิบดีศรีสัตตนาคราชองค์นี้ เพื่อเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของคนสองฝั่งโขง ที่เชื่อว่าเป็นพี่น้องกัน ต่างนับถือพญานาคและสายน้ำโขง เป็นเวียงวังของพญานาคที่คอยปกปักรักษา องค์พญาศรีสัตตนาคราช จึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยรักษาลำน้ำโขง รักษาพระพุทธศาสนา คอยประทานพรให้พี่น้องชาวไทยลาว มีความโดดเด่นเป็นสง่า ยิ่งดูแลมีตบะบารมี สมเป็นพญานาคระดับนาคาธิบดี เชื่อกันว่าทำหน้าที่ปกป้องทั้งฝั่งไทยและลาว ตามตำนานระบุว่ามีความใกล้ชิดกับพระพุทธองค์ พญาศรีสัตตนาคราชจึงเป็นพญานาคที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ รักธรรม รักความสงบ มีเมตตา เชื่อว่าใครได้มาขอพรต่อองค์ท่าน จะมีความสุขร่มเย็น สมปรารถนาดังสำฤทธิ์ผล หากผู้ใดมีโอกาสมานครพนม อย่าลืมแวะมาสักการะองค์ศรีสัตตนาคราชองค์นี้นะคะ สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro